สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ มันสำปะหลังแว็กซี่ของผมนะฮะ นี่เป็นของผมเองเลยเป็นแปลงของผมเองเลยนะฮะ ก็มาดูหญ้าก่อนเลย เริ่มมีตามหัวงานนะฮะแต่ใน ในในร่องนี่น้อยละนี่ครับ มาดูความสูงมันสำปะหลัง แว็กซี่ตอนนี้อย่ายืนที่สูงสูงก่อนแบบระดับเท่าเทียมกัน ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือ คือก็คือท่วมหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะมาดูลำต้นนะฮะนี่เห็นไหม ใหญ่โตมโหฬารนะครับ มาดูความสูงครับอันนี้ก็จะมาดูหญ้าด้วยแหละว่า เออเดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยไง ก็ โอ้โหน้ำรูดหมดเลยไหม แล้วก็จะพามาดูหญ้าว่ามัน ต้องต้องไล่ลองอีกสักรอบไหมอะไรเงี้ยไล่ลองเก็บอะไรเงี้ยหรือจะปล่อยทิ้ง มีสองทางนะครับ ก็หรือไม่ก็จะอ่านเก็บแค่หัวงานให้มันดูสบายตา นะฮะเดี๋ยวไปดูความสมบูรณ์มันต้นเห็นไหม ต้นเห็นไหม ต้นใหญ่นะครับนี่ นะ ท่วมหัว เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูไปเรื่อยๆ ก็ช่วงนี้ก็น้ำรูดนะฮะ ทางเอี่ยมปิ๊บ นะครับก็จะมีสูงบ้างต่ำบ้าง นะฮะ ก็งามนั่นแหละมันงาม นะฮะดูลำต้นมันดิ ความงามของมัน ใหญ่แล้ว มันตอนนี้ก็มันสามเดือนกว่านะฮะสามเดือนกว่าแล้วผมก็ ก็นั่นแหละก็มามาสำรวจหน่อยเดี๋ยวผมจะ จะฉีดยาเอ้ย จะ หว่านปุ๋ย นะฮะ ลงหัว นะฮะปุ๋ยเร่งลงหัว นะครับหรือปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกสิบ นะครับ ใส่รอบนี้น่าจะเป็น รอบสุดท้ายแหละเพราะว่า ไม่มีเงินนะครับ ใส่มากก็ไม่ไหวนะฮะต้นทุนสูงปุ๋ยก็แพง นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดู ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ว่ากันไป นะครับน้ำก็รุนแรงนะฮะไปข้างห้วยพัดโอ้โห จะมียา มีหญ้าอยู่ นะครับ มันก็มีงามบ้างไม่งามบ้างฮะถ้าเกิดเรา เราทำมันงามแต่แรกมันก็งามนะ หลายรุ่นหลายอะไร นะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ งามนะผมว่ามันงามเนาะ เดี๋ยวดูมันดีกว่า ตากล้องไม่มีนะ ส่วนก็งามบ้างรกบ้างไม่รกบ้างนะต้องเก็บ ก่อนที่จะหว่านปุ๋ยฮะเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ อะไรเนี่ย หญ้าจะกินหมด นะฮะ นี่ดู ถ้าฉีดเก็บได้ก็ดี เดี๋ยวผมจะไม่ฉีดเนี่ย ไล่ล่อง สักหนึ่งเที่ยว แล้วก็ หว่านปุ๋ย นะครับช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยโตครับพอดี นี่ฮะ บอกเลยเรื่องเรื่องระบบน้ำนี่สำคัญมากเลยนะ สำหรับมันสำปะหลัง ถ้าเราลดถึงถึงอ่ะมันจะงาม สูงใหญ่ คือง่ายเลยมันพร้อมที่จะลงหัว แต่เราแบบว่าอ่ะเนี่ยน้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ เห็นไหมต้นมันก็ ต้นมันมันก็จะแบบ ต่ำๆมั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่งกิ่งไปในตัวฮะ หักทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปเสียดาย ก็จะมีหญ้าหัวงานะฮะยังแรงอยู่ นะครับส่วนในร่อง ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ก็ดูก็มันก็เริ่ม เริ่มแน่น นะครับ ส่วนจุดโซนนี้ก็จะโดนนั้น น้ำเป็นเป็นร่องห้วย พัดลูดเลยเห็นไหม ล้มหมดเลย นะครับ เดี๋ยวสูตรที่จะใช้นะครับ สำหรับที่จะเร่ง หัวมันรอบนี้ก็คือ ศูนย์ศูนย์หกสิบนะฮะ ผมเอง เข้าใจว่าจะใช้ศูนย์ศูนย์หกสิบ อย่างเดียวนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันผม ค่อนข้างที่จะงามแล้วครับแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกชุกนะฮะ ก็คิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง ผสมตัวอื่น นะครับ อืม นะฮะจากที่ปลูกมานะฮะ แปลงที่ผสมตัวอื่นเนี่ย ได้ไม่ดีนะครับส่วนแปลงที่ใช้ศูนย์ศูนย์หกสิบ เพียวๆเลย ได้ดี นะครับเพราะว่า เออ มันก็ เนี่ยเห็นไหมรากฝอยมันเยอะ นะมันเริ่มลงหัวแล้วดู เห็นไหม หมดเลยเนี่ย ช่วงนี้หมดเลย ถ้าเราศูนย์สิบใส่เลยเนี่ย ผมว่ามันจะดีอะ จากที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวบอกสุดเลยศูนย์ศูนย์หกสิบเพียวๆอย่าผสม นะฮะถ้าต้นมันเรา สมบูรณ์ ทำตามแล้วสมบูรณ์ ศูนย์ศูนย์หกสิบเพียวๆแต่ถ้าต้นมันเราไม่สมบูรณ์ ก็คิดว่าน่าจะใส่ด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใบเหลือง นะครับ ก็มันผมก็มี หลายรุ่นนะครับเพราะว่าปลูกกันเอง นะฮะ ดู อันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ปลูก ครับ มันจะหนีกันประมาณยี่สิบวันนะ แล้วก็ตรงนี้มันไม่ได้ยกร่องฮะมันก็เลยดู ดูแบบว่า โตช้ากับพวก ความสมบูรณ์มันก็ไม่เท่าไหร่อันนี้ ส่วนตรงนู้นนี่หน้าสุดท้ายเหมือนกันแต่มันงามไงน้ำมันถึง ดูนะดูไปเรื่อยๆฮะ ทำเย็นนะ สูตรปุ๋ยนะครับ ระเบิดหัว นะฮะ ทางทาง ทางใบนี่ก็บอกไปหมดละ ส่วนทางรากเนี่ย ก็ต้องอย่างที่ผมบอกนะฮะ ทางรากเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูความสมบูรณ์ นะเดี๋ยวผมจะใส่พร้อมกันเลยนะฮะมันจะจะต่ำต่ำกว่าหน่อยต่ำกว่ารุ่นที่แล้วหน่อย เห็นไหมมันมาต่างมันทิ้งกันกี่วัน ทิ้งกันประมาณยี่สิบวันอะ แต่โดยรวมแล้วมันก็งามอะยกแปลงของผมอะนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อปุ๋ย นะครับแล้วก็ บรรเลงกันเลย วันนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ